สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันในหน่วยหนูทำได้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงทำกิจกรรมประจำวันได้ด้วยตนเอง หลายๆอย่างได้นะคะ อย่างเช่น อาบน้ำแต่งกายรับประทานอาหารนะคะ เข้าห้องน้ำห้องส้วม เองได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของ การไหว้ผู้ใหญ่ การกราบผู้ใหญ่ การกราบพระ การรับส่งของ และมารยาทการเดินค่ะ อันดับแรกเรามาดูการไหว้ผู้ใหญ่ก่อนนะคะ การไหว้ผู้ใหญ่ถือเป็นมารยาทไทยที่ดีสืบทอดกันมานาน การไหว้เป็นการมีสัมมาคารวะ การให้เกียรติกันค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการกราบผู้ใหญ่ การกราบผู้ใหญ่เป็นมารยาทอีกอย่างหนึ่งที่จัดว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทย ที่แสดงให้เห็นถึงอุปนิสัยและความอ่อนน้อมถ่อมตน การกราบเป็นวิธีของการทำความเคารพเมื่อพบปะผู้ใหญ่ หรือการให้สิ่งของกัน การกราบพระ นิยม ใช้แสดงความเคารพพระรัตนตรัย หรือในการฟังพระเจริญพระพุทธมนต์ สวดอภิธรรม และฟังธรรมเทศนาเป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นมารยาทในการรับของส่งของ มีวิธีปฏิบัติเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นการส่งของหรือรับของจากผู้ใหญ่ก็ต้องไหว้ เป็นการแสดงความเคารพ ทุกครั้งเสมอค่ะ ลำดับสุดท้ายนะคะ เป็นมารยาทในการเดิน การเดินทั่วไป ไม่ควร เดินกีดขวาง ทางของคนอื่นนะคะ เพื่อให้ผู้อื่นเกิดความรำคาญใจ ควรเดินด้วยความระมัดระวัง นะคะ ไม่หยอกกันไม่เล่นกันในขณะที่เดิน เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆพอจะจำได้ไหม ถ้าจำได้แล้วอย่าลืมทำใบงานทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สวัสดีค่ะ